จะค้นหาว่าสน.ไหนครับผม
ขอให้ท่านทนายความพูด สันทราย
ที่สถานีตำรวจภูธร
อำเภอสัน
อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับผมแล้วเรื่องของการตัดต่อครับวันนี้มีหลักฐานมาโชว์ไหมครับว่ามีการตัดต่อยังไงฮะให้มันเห็นเป็นรูปธรรมนะครับเพราะเรามีสื่อทีวีด้วยไม่ใช่สื่อหนังสือพิมพ์อย่างเดียวอะครับมันจะต้องมีภาพให้เห็นชัดนะครับมีภาพมา
เอาไม่ได้นำมาครับไม่ได้นำมา
ให้ดูไหมครับ ไม่ได้นำมานะ
ในชั้นเบื้องต้นในวันนี้ไม่ได้นำมาครับผม
โอเคเป็นการพูดในการชี้แจงเฉยๆนะครับ
ต้องขอในโอกาสหน้า ครับเป็นการชี้แจงครับผม
ประเด็นที่3นะครับที่อยากจะชี้แจงนะครับว่า เรื่องการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง นะครับ ทาง Facebook ของน้องมาร์คเองบนสื่อ Facebook กระผมเองภรรยาและครอบครัวเราทุกคน ก็รู้สึกเสียใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นและได้ถามลูกชายแล้ว ลูกชายก็ยอมรับว่า ในกรณีการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนั้นได้กระทำจริง นะครับและก็ รู้สึก ผมเองภรรยาเองก็รู้สึกเสียใจแล้วต้อง บอกว่าเสียใจจริงๆที่น้องได้ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง นะต่อท่านผู้นำประเทศ ก็ในโอกาสนี้ผมและครอบครัวก็จะต้องขอกราบนะครับกราบขอโทษท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผ่านทางท่านสื่อมวลชนทุกคนนะครับ และ ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีจะให้โอกาสผมก็จะยินดีที่จะพาลูกชายไปกราบขอขมา ในการที่ได้ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะครับและเรื่องนี้ผมอยากให้น้องมาร์คได้พูดด้วยตัวเองในเรื่องนี้ด้วยครับ
ครับผมก็รู้สึกเสียใจ ที่ได้ทำสิ่งที่แย่ลงไปนะครับ แต่ผมก็ยอมรับว่าผมเป็นคนทำจริงในเรื่องการเมืองในเรื่องการเขียนไปนั้น แล้วก็ เพราะผมมีความ คิดที่ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ยังไม่มีสามัญสำนึกคิดที่ดี แต่ผมก็อยากจะขอโอกาสจากสังคม เพื่อให้โอกาสผมอีกครั้งในการแก้ตัว เพราะผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยทำผิดพลาดหนึ่งครั้งในชีวิต ผมอยากให้จุดเล็กๆ จุดนี้เป็นจุดที่ ได้เตือนใจทุกๆท่าน หรือว่าเยาวชน ที่คิดจะทำอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนได้ มีการ คิดและไตร่ตรองก่อนที่จะคิดและทำอะไรครับผม ก็อยากจะกราบขอโทษท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็คงเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าลูกชายก็รู้สึกเสียใจและก็กราบขอโทษนะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและผมยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีจะให้โอกาสผมนำลูกชายเข้ากราบขอโทษขอขมานะครับ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะกระทำเช่นนั้นนะครับ ประเด็นที่4นะครับจากกรณีที่น้องมาร์คนะครับได้เข้าคลาส การสารภาพบาป ที่บ้าน AF แล้วก็เกิดเป็นประเด็นนะครับ ที่มีจดหมายไปโจมตีที่บ้านพอสมควร ว่ากับผมและภรรยาเลี้ยงลูกไม่ดีจนทำให้น้องเขาใช้คำพูดรุนแรงต่อคุณแม่นะครับผมอยากจะ เรียนท่านสื่อมวลชนและทุกท่านว่าครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่คริสเตียน และเรามีลูกชายกัน3คนนะครับ ผม ตั้งแต่มีลูกชายคนที่3ภรรยาผมก็ได้ตัดสินใจ เราได้ปรึกษากันแล้วว่าเนื่องจากเราไม่ใช่คนมีฐานะภรรยาก็ ลาออกจากอาชีพราชการ มาดูแลลูกทั้งหมด ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะดูแลตลอดเวลานะครับ ท่านสื่อมวลชนทุกคนซึ่งอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คงทราบนะครับว่าการเลี้ยงลูก ไม่ได้ หมายความว่าเป็นสิ่งที่ง่าย นะครับ การเลี้ยงลูกถ้าลูกเราอายุ1ขวบจนถึง10ขวบเนี่ยเป็นความน่ารักเป็นความที่ เราภูมิใจเป็นความที่เรามีความสุขมาก แต่ถ้าลูกเราก้าวขึ้นอยู่อายุ11ปี12 13 14 15 16 17ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางภาวะทางอารมณ์เป็นการเปลี่ยนแปลงทางสรีระร่างกาย สิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อว่าท่านทุกท่านก็คงจะได้พบหรือแม้ตัวเราเองคงผ่านในวัยนั้นมา ซึ่งเรามักจะใช้ถ้อยคำหรือการแสดงออกอย่างเปิดเผยชัดเจน นะครับผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าผ่านจากระยะ วัยนี้ไปแล้วก็จะมีความคิด มากขึ้นมีวิจารณญาณมากขึ้นและก้าวขึ้นเป็นสู่ผู้ใหญ่ วันนี้ ผมเชื่อว่าทุกบ้านก็คงจะเป็นเช่นเดียวกัน ต่อกรณีของน้องมาร์คที่สารภาพบาปวันนั้นที่ได้ใช้ผมภูมิใจผมดูที่บ้านผมร้องไห้ ที่ลูกชายคนนี้กล้าทำและกล้าพูด จริงๆเหตุการณ์ที่น้องมาร์คได้พูดกับคุณแม่นั้นคุณแม่ได้คุยกับผม ตั้งนานตั้งแต่วันที่หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้ว นะผมก็ได้บอกกับคุณแม่ว่าถ้าลูกมาขอโทษแม่แล้วก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ไปรื้อฟื้นความผิดของลูกแต่เนื่องจากผมไม่ได้ถามเขา เขาก็รู้สึกเสียใจ และเขามีโอกาสที่สารภาพบาปซึ่งเป็นการสารภาพแบบอ่อนแอให้เพื่อนรู้ให้ชาวบ้านรู้ นี่คือสิ่งที่ลูกชายได้กระทำและผมภูมิใจมากนะครับการเลี้ยงลูกมันเป็นเรื่องที่เราใช้หลัก3ประการในฐานะคริสเตียนเราใช้ความรัก ความเชื่อความหวังใจและความอดทน ลูกของเรา อาจจะอารมณ์รุนแรงลูกของเราอาจจะไม่ดีแต่เราเชื่อว่าความรักเท่านั้นที่จะยอม จะเลี้ยงลูกได้ดีที่สุด ความอดทนต่อลูก และวันเวลาเท่านั้นที่จะเยียวยาให้เขาเป็นเยาวชนที่ดีขึ้นในอนาคต เป็นประชาชนที่ดีของแผ่นดิน ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เราได้กระทำเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกไม่สบายใจถ้าสิ่งที่น้องได้พูดแล้วทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือบางท่านที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ว่ามองว่าการเลี้ยงลูกของผมไม่ดีนั้นผมก็น้อมรับนะครับและจะรับเอาคำติติงนี้ไป ใช้ในการอบรม สั่งสอนลูกต่อไปนะครับ ก็เป็นประเด็นที่4นะครับ และประเด็นวันนี้นะครับประเด็นที่5นะครับ ก็ ผมได้ปรึกษากับภรรยานะครับกับน้อง วันนี้นะครับ ได้พูดถึง พูดคุยกันบรรยากาศ แบบพ่อแม่ลูก และผมเลี้ยงลูกชายก็จะเลี้ยงแบบเพื่อน นะครับคุณแม่เลี้ยงลูกแบบเพื่อนเราได้เปิดใจคุยกัน ให้น้องได้ทราบว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์ภายนอกอย่างไรบ้าง พอหลังจากที่น้องมาจากสหรัฐอเมริกา น้องก็ยัง ไม่มีผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสภรรยาผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้นั่งคุยกันอย่างใกล้ชิด นะครับลูกชายของผมเดินทาง ไปศึกษาโครงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม1 ปีที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และ เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองที่ประเทศสหรัฐอเมริกาถึง1 ปี โดยการเข้าร่วม ร้องเพลงหาเงินเข้าโรงเรียน จนได้รับโล่ ที่ผมโชว์ให้เห็นนี่นะครับเขาเป็นโล่ที่เป็น choral music ได้ outstanding ของโรงเรียน นะครับ และที่ผมได้โชว์รูปภาพไปเมื่อตะกี้ เขาก็ยังได้รับเลือกเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับเลือกให้เป็นมิสเตอร์พาสโก ของโรงเรียนนะครับซึ่งปกติแล้วจะต้องเป็นคนไทยแต่
อเมริกาครับ
เป็นชาวอเมริกา
ปกติแล้วจะต้องเป็นคนอเมริกานะครับแต่ว่า วันนี้เป็นคนไทยคนแรก ที่ได้รับเลือกนะครับ
ด้านโน้นบ้างปะ ได้ถ่ายไปทั่วกัน